คือตอนแรกว่ามันกูไล่เฉาะหัววัวเรียงตัว
ไล่ฉกหัวงัวมันจะโหดไปไหม
เนี่ยเห็นละ เดี๋ยวนะ ขออีกทีนึงตาย
ไปหมู่บ้านกัน
ไปหมู่บ้านกัน
เฮ้ยเฮ้ยเตยเตยนะเตยนะเตยนะ
วัวอีกแล้ว
นักล่าสัตว์
นักล่าสัตว์
โอ้โห
แทน กูน่าจะได้ achievement นักฆ่าวัว slayer วัว slayer
<laughs>
ตกต้นไม้
Cow Slayer เฮ้ยนี่มัน
มานี่แทนตามมา
โบน
ถึงแล้วจะถึงแล้ว แต่จะบอกให้นะกูก็ไม่เคยไปเหมือนกันกูแค่เห็นเฉยๆจะไปเปิด
อุ้ย
เงา
เลย
เอ้า
นี่ไง
ขโมยของ
จะกินเหรอ
ก่อนอื่นไปสมิธก่อนเลยกู
จะกินเหรอ
ดูของเปียบ
จะไปขโมยของวาง กินข้าว
วันดีเอ็นปีสี
เราจะมาขโมยของทรัพยากรที่นี่เพื่อนแล้วให้ชาวบ้านเพื่อนทำฟาร์มไปเรื่อยๆเป็นไง
พ่อแกะให้พ่อแกะให้ พ่อแกะให้
ไอคิวอ่ะ ได้
นี่มันต้องแกะอย่างนี้แกะอย่างนี้ แกะก่อนแกะ
ที่เหลือเราแค่มาปล้น NPC มัน
เออปล้น
ปล้น
เอาของเดี๋ยวเอาของไปปลูกที่บ้านนะเพื่อน
เรียกว่า มีอะไรบ้าง
แถวนี้แกะเยอะจัง
อันนี้แกะเยอะจัง
มีอะไรให้แลกเปล่า
มีอะไรให้แลกเปล่า
โอ้แต่ละอย่างนู่น
หาตัวดีๆแต่ละอย่าง แล้วเราต้องหาตัวดีๆเก็บไว้เช่นไอ้พวกหนังสือ
ไอตัวฟาร์มสัตว์ก็เก็บไว้นะ
เฮ้ยตกตกนั่ง ตกเลย
โอ้แหลก
ตัวสมิธ
เจอวัวอีกแล้ว แค่มึงต้องรีบฆ่าวัวเยอะๆให้เพื่อที่จะได้ทำการ เอาหนังวัวมาทำนะเพื่อน
เอาจะตก
อือฮึ
ไอ้วัวมันก็วิ่งเร็วซะเหลือเกิน
อันนั้นกูเจอตัว farmer แล้วเพื่อน เฮ้ยอันนั้นกูเจอตัวที่สมควรจะเก็บแล้ว
จะเก็บแล้ว ก็ต้องล้อมมันไว้นะ
อันนั้นกูขังมันไว้ในดินนะเพื่อน
เอาไว้ใน
มันคือการที่เราต้องทำความฟาร์มขนแกะ
แกะ
ฆ่าวัวเลย
ฆ่าวัวเลย แทนถ้าเมื่ออยู่รอบต้องรีบฆ่าวัวให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้มัน เพราะวัวมันเป็นแหล่งอาหารนะ เป็นอาหารชั้นยอดและระวังเอา ดาบไปเฉาะด้วย
อืม
ที่ร้อยหนีเข้าบ้านเท่ากับตา จะไปของในบ้านบ้านนะครับไปแล้ว
อืม อืม ไอ้นายลองเข้าไปในบ้านใหญ่ดิ
โอ้โห นี่มัน God of War God of War ไงตาย
โจโจโจ
ดาบฟันไปหลายครั้งแล้ววัวไม่ตายว่าวัวก็แม่งโคตรถึก
วัวถึกทน อยู่ยงคงกระพันนะเนี่ย ไปซะ
นี่คือสาเหตุ เฮ้ยแอนบ่อลาวา
เจออีกแล้ว
กูว่ากูใช้ขวานยังแรงกว่าอีกมึง ขวานมันแรงกว่าดาบอีกอะตีวัวทีเดียวตายอะ
เอาตก
ชวิงชวิง ไอ้นายต้องฆ่าวัวเยอะขนาดไหนวะ ถึงสร้างชุดเกราะได้ทั้งตัวเนี่ย
ขนาดที่ว่ากูสามารถตีวัวทีเดียวตายได้ ที่วัวมันชอบวิ่งหนีกูนี่แหละทำให้กูเกลียดมันมาตายไป
<laughs> ตายซะ ตายหมด
เหี้ยไอ้แทนแม่งโคตรโหดเหี้ยมเลยว่ะ
นี่ไง
เหี้ยมโหด แกะต้องไว้ชีวิตนะเพื่อนแต่วัวต้องฆ่าทิ้ง
ไอ้นาก็ไม่มีของตีมันแล้วอ่ะ
ไอ้นาก็ไม่มีของตีมาแล้ว
กระดูกทุบมาก
ไอ้แทนกูแนะนำให้มึงใช้ขวานขวานตีวัว
ขวานหายไปแล้วเพื่อน ตีมันเยอะเกิน
เพื่อนตีเยอะ
โชเวลทุบ
กูไม่รู้ว่าขวานกับดาบอะไรแรงกว่ากันแต่กูใช้ขวานตีวัวทีเดียวตาย
โชเวลทุบ ย่อมันนี่ โชเวลทุบ โชเวลทุบ โชเวล โชเวล โชเวล
ไอ้แทนคืออะไร ขวานนะเพื่อนมันโจมตีช้ากว่าดาบใช่ไหม
อืม
แล้วดาบโจมตีไวกว่าขวานใช่ไหม
ใช่
ดาบ ดาบหินนะเพื่อนโจมตีได้5แต่ดาบเอ้ไม่ใช่แต่พี่แอ็กอะไม่ใช่แต่แอ็กอะ ขวานอะโจมตีได้9แล้วเพื่อน มันโจมตีแรงกว่าดาบเพชรอีกอะ
โอ้
แต่โจมตีช้าเพื่อน
ดีปะ
แต่มันแรงกว่าดาบเพชรอีกมึง
อะไรเนี่ย
อะไรกันเนี่ย เฮ้ยเป็นไปได้มันแรงกว่าดาบเพชรอะ แอน
เฮ้ย ไอ้นาย
เราไม่ต้องใช้ดาบเพชรแล้วเพื่อน
ไอ้นาย
ไม่ได้ฮะ
กูเจอไอ้นี้เพื่อน ตัว NPC ที่ขายสมุดไฟอ่ะ
อะไรอะ อ๋อ แต่กูเจอมึงละไอตัวขาวๆใช่ไหม
ใช่ สมุดไฟอะเพื่อน เดี๋ยวเอาไว้เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่ง
ฮะเอาไปตีเข้ากับ ขวานไงเพื่อนเพราะขวานแม่งแรงกว่าแต่มันจะตีช้ากว่าไงเพื่อน
อืม
คือฟันเสร็จมันก็ต้องมี reload อะ อย่างนาน
ตัวนี้ก็ได้อยู่นะ ช่างมันเถอะมันก็ไม่ได้ขายอะไรถูกๆแพงๆมาก
แทน มึงไม่ได้หมู่บ้านไว้ประดับไหมเพราะนั้นจะขุดทิ้งแล้วมึง
ฮะ
ยังไงมันก็เป็นไม้อยู่ดีอะกูก็ขุดทิ้งไหมมัน
แล้วชาวบ้านน่ะ
ไม่ขุดทิ้งไปแค่ไม่กี่หลังเองไม่เป็นไรหรอก
ไอ้นายโหดร้าย
ไม่เป็นธุรกิจ
ธุรกิจแหละ
อย่ามาโกรธ อย่ามาถือโทษโกรธกันเลยนี่
พยายามหาตัวที่มันดีๆอะ
แทนกูจะบอกว่าวันนี้เป็นวันโชคดีของ NPC เพื่อนที่ขวานกูแตกพอดีไงเพื่อน
ไอ้นาย
ขวานแตก
ไม่ได้
ฮะ
คือเอาหนัง9อันมาแลกได้1 emerald เอา3 emerald แล้วแลกได้1กางเกงหนัง
จะทิ้ง
<laughs> NPC ได้กำไรว่ะ
คุณได้กำไรว่ะ
เออ
ไอ้นายเพื่อน
ไม่ได้เว้ย
ลองเข้าบ้านหลังนี้ดิ
ลองเข้าบ้านหลังนี้ดิ
ไม่กินกำไรนี่หว่า
เอาหมดแล้วของแก
โอ้อะไรกันเนี่ย
นี่ไอ้นายตัวเนี้ย
นี่ไอ้นายตัวเนี้ย
ที่มันให้แลกขนแกะแล้วกูฆ่าแกะหมดเลยอะ
แกะมันเลย
ต้องทำฟาร์มแกะนะเลย
ต้องทำฟาร์ม
มึงจะทำฟาร์มแกะเหรอ
ใช่
ใช่
แทนจะว่าไปแล้ว ไม่เอาดีกว่า คือตอนแรกเพื่อนกูจะเอาอะไรวะเอาขนแกะมาสร้างเป็นกำแพงเมือง
โอ้
แต่ถ้ากูเผลอจุดไฟไปครั้งหนึ่งอะแล้วโดนฟ้าผ่าไม่ใช่ว่ากำแพงที่ล้อมมันจะหายไปหมดเลยไม่ใช่เหรอวะ
หมดเลยอะดิ
หมดเลยดิ
เออบอกว่าสร้างมาเป็นปีหายไปเกลี้ยงภายใน5 นาทีอ่ะ
ไอ้นายเริ่มมืดแล้วกลับบ้านเถอะ
เริ่มมืดแล้วกลับบ้าน
กลับบ้านวะ
ไปแล้วหนีกลับบ้านนะ
ไปแล้วกลับบ้าน
โอ้ไม่มีอะไรให้เลย
โอ้ไม่มีอะไร
แอนกลับบ้านแม่กลับบ้าน
<coughs> เงี้ยว
เงา
กูได้เนื้อมาเพิ่มอีก20 กว่าอันเนี่ยเพื่อน
กูมีเนื้อ32 อันน่ะ
กูมีแค่ 32
แทนคือแทน เราได้เข้าใจบรรลุแล้วเพื่อนว่า ดาบไม่จำเป็นนะเพื่อนอีกต่อไปแล้ว
ดาบไม่จำเป็น
มันก็แค่ ดาบก็แค่นั้น แค่เรากระโดดเฉาะแค่นั้น
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือขวาน
monster ก็ตายแล้วอ่ะ จริงๆเพราะนั้นใช้ขวานดีกว่า
กินปะ
ไอ้นะกูเจอแต่ฝูงวัว
ไอ้นายกูเจอแต่ฝูงวัว
เอาจริงมึงแถวนี้วัวมันเยอะกว่า แต่กูไล่ฆ่าไปเรียงตัวหมดแล้วนะเว้ย
ไม่เอา
ยังกูยังเห็นอีกเพียบเลย
ยัง เห็นไม่เกิดเลย
ไอ้นายแล้วบ้านเราอยู่ไหนอะ
ไอ้นายแล้วบ้านเราอยู่ไหนอะ
ไม่เห็นจริงๆดิกูเดินตามกูเดิน ทางเดินกลับมากูจำได้ ดูกูดอกไม้อย่างเยอะ
กูเจอหมูแล้วเพื่อน
นี่แหละเอกลักษณ์ของชาวบ้านเรา
เจอหมูแล้วเพื่อน
กูเดินมาทางไหนเนี่ยกูเจอหมูกูเจอแกะอะไรเต็มเลย
เจอกับอะไร
โอเคมาถึงบ้านแล้ว
ไอ้นายกูว่ากูหลงแล้วเพื่อน
กูหลงแล้ว
นะ
กูไม่ได้อยู่แถบ
โซโล่
flower แล้วอ่ะ
ฟลาเวอร์แล้ว
แอนโซโล่
ไอ้นายต้องตามหากูอีกแล้ว
ไอ้นายต้องตามหากู
ตู
ไอ้นายกูอยู่ไหน
นะกูอยู่ไหน
ต้องห่วงแค่เดี๋ยวกูออกไปทิ้งขยะ
กูอยู่ตรงลุ่มแม่น้ำไนล์เพื่อน
กูอยู่ตรงแม่น้ำไหน
โอ้โห
นะ
กูเดินมาไหนเนี่ย
เดินมาไหนเนี่ย
ตอนนี้กูอยู่ตรงแม่น้ำเพื่อน
ตอนนี้กูอยู่ตรงแม่
แทนอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะมัน
มันใช่สายเดียวกันหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวขยะ
ใช่สายเดียวกันหรือเปล่า
เดี๋ยวขยะ
กูเจอหมาแล้ว
กูเจอหมาแล้ว
แทนนอนก่อนเพื่อนนอนก่อน
นอนยัง